สวัสดีค่ะพี่น้องนี่เป็นครั้งที่สองที่เราได้มีโอกาสพบกัน ขอบคุณท่านอาจารย์ชนพิษที่ให้โอกาสได้มารับใช้พี่น้องนะคะในช่วงเวลานี้คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราทั้งหลายจะอวยพรซึ่งกันและกันให้เรามีสุขภาพแข็งแรง ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องที่จะ ปราศจากโรคภัย มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงขึ้นทุกๆวันนะคะขอพระเจ้าอวยพรให้เราได้เห็นการทรงช่วยเหลือของพระเจ้าตั้งแต่เรื่องเล็กน้อย ไปจนถึงเรื่องใหญ่ที่เราคาดไม่ถึงขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราได้เห็นความรักอัศจรรย์ของพระเจ้าในทุกๆวันค่ะ ในเช้าวันนี้ที่ฉันอยากจะแบ่งปัน ในหัวข้อเรื่อง Forever Young รักใสๆหัวใจแบบเด็กๆดิฉันไม่ได้มาพูดถึงเรื่องเคล็ดลับ การทำให้เป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่าเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องของเราที่ คริสตจักรของเรามีบางท่านที่เป็นคุณหมอที่จะมีความเชี่ยวชาญในการให้คำแนะนำเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะคะซึ่งดิฉันเองก็ต้องการคำแนะนำในเรื่องเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่วันนี้เนื่องจากว่าดิฉันได้รับมอบหมายให้สอนผู้เชื่อใหม่ในชั้นเรียนของผู้เชื่อใหม่ในเช้าวันอาทิตย์ซึ่งมีพี่น้องที่เป็นผู้เชื่อใหม่ได้เข้ามาเรียนแล้วก็เพื่อที่จะมีความเข้าใจมากขึ้นในพระคำของพระเจ้าแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการการบัพติศมาในอนาคต การสอนผู้เชื่อใหม่ในครั้งนี้ทำให้ดิฉันได้ทบทวนตัวเอง และได้หวนระลึกถึงในวันที่ตัวเองได้มาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆและอยากเรียนพี่น้องว่าหัวข้อที่จะแบ่งปันเป็นหัวข้อที่พระเจ้าทรงตรัสในใจของดิฉันเองและหวังว่าสิ่งที่แบ่งปันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ้างนะคะ เมื่อได้เตรียมบทเรียนดิฉันก็ทบทวนว่าดิฉันเชื่อพระเจ้ามากี่ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่31ที่ได้เชื่อพระเจ้ามาในวันที่เชื่อพระเจ้าใหม่ๆไม่มีความเข้าใจอะไรมากแต่รู้อย่างเดียวว่าจะมีคนหนึ่งที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงที่คอยสอนเราให้เรา ว่าเราควรจะอธิษฐานยังไงเราควรจะทำอย่างไรหลังจากที่เราเชื่อพระเจ้าแล้ว ในวันแรกที่พี่เลี้ยงนัดหมายให้ไปเจอพี่เลี้ยงได้อ่านพระคัมภีร์ตอนหนึ่งให้ดิฉันฟังมาจากหนังสือพระธรรมยอห์น บทที่1ข้อที่12ได้บอกว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้า วันที่ดิฉันรับเชื่อดิฉันไม่ ค่อยรู้สึกพิเศษอะไรเท่าไหร่นะคะ ดิฉันรู้สึกว่าแค่อยากลองเปลี่ยนความเชื่อเท่านั้นแค่อยากลองพิสูจน์เท่านั้นว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่า พระเจ้าเป็นแบบที่คริสเตียนเล่าให้ฟังหรือเปล่าแต่ในวันที่มีโอกาสได้อ่านพระคัมภีร์ด้วยตาของตัวเองในพระคัมภีร์ได้บอกว่า ดิฉันมีสิทธิ์เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ดิฉันรู้สึกทึ่งกับพระคำตอนนี้ และก็ต้องสารภาพตรงๆว่าดิฉันยังไม่มีความแน่ใจว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงกับดิฉันหรือเปล่าแต่พี่เลี้ยงก็ได้ให้คำหนุนใจ ต่อมาว่ามันจะยังมีหลายเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในชีวิตก็เช่นเดียวกันกับหนังสือการติดตามองค์พระเยซูคริสต์ที่คริสตจักรของเราได้ใช้สำหรับผู้ที่เชื่อใหม่ก็ได้บอกเช่นเดียวกันว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ประการที่หนึ่งก็คือเราจะรักที่จะโตจากการได้อาหารฝ่ายวิญญาณ1เปโตรบทที่2ข้อที่2บอกว่าเช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด ดิฉันได้รับการสอนว่า คริสเตียนต้องอ่านพระคำของพระเจ้า ต้องกินอาหารฝ่ายวิญญาณ และดิฉันได้รับแจกพระคัมภีร์เล่มเล็กๆเล่มหนึ่งซึ่งตัวหนังสือเล็กมากนะคะแต่เนื่องจากสมัยนั้นเราเป็นวัยรุ่นอยู่เราอ่านหนังสือเล่มนั้นได้อย่างสบายสมัยนี้ไม่ได้แล้วนะคะพี่น้องต้องขยายตัวอักษร พี่น้องสังเกตไหมคะว่าจะมีคำว่าสมัยนั้นสมัยนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าดิฉันยังบอกตัวเองเสมอว่าดิฉันยังได้อยู่นะคะยังอยู่ยังมีความยังอยู่เรายังไม่ได้แก่นะคะในทางของพระเจ้านะคะ หลังจากนั้นดิฉันก็ได้รับพระคัมภีร์ฉบับเต็ม คือตั้งแต่หนังสือปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็ดิฉันก็ รักพระคัมภีร์เล่มนี้มากนะคะและยังเก็บไว้จนถึงปัจจุบัน ในช่วงที่รับเชื่อใหม่ๆดิฉันไม่ได้บอกที่บ้านว่า ดิฉันมาเป็นคริสเตียนแล้ว แต่ เวลาที่กลับบ้านก็อยากเอาพระคัมภีร์ไปด้วยเพราะว่าไม่อยากขาดจากการอ่านพระคัมภีร์ ก็ใช้วิธีในการที่ใช้เสื้อหลายๆตัวห่อพระคัมภีร์ไว้ เพราะไม่อยากให้ทางบ้านเห็น และใช้วิธีการอ่านในเวลากลางคืน และวิธีที่ดีที่สุดในการอ่านเวลากลางคืนคือการใช้ไฟฉาย เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟ พ่อแม่เราจะถามว่าทำอะไรอยู่ และเราก็ไม่อยากโกหกพ่อแม่เพราะว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วเราไม่อยากโกหกแล้ว เราก็เลยใช้วิธีการใช้ไฟฉายส่องดูส่องอ่านพระคัมภีร์และจะอ่านหลายชั่วโมงอ่านอย่างต่อเนื่อง อ่านเหมือนจดหมายรักอ่านแล้วก็มีความรู้สึกตื่นเต้นในพระคำของพระเจ้า นะคะในพระคัมภีร์หนังสือกิจการบทที่17ข้อ11บอกว่าอยู่ในเมืองนี้มีใจยอมรับมากกว่าอยู่ในเมืองเทสโลนิกา เพราะว่าเขารับพระวจนะด้วยความอยากรู้และค้นดูพระคัมภีร์ทุกวันหวังจะรู้ว่าข้อความเหล่านั้นจริงดังที่กล่าวหรือไม่พระคัมภีร์เหมือนเข็มทิศ พระคัมภีร์เหมือนโคมสองเท้าที่จะชี้ทางที่จะนำทางในความมืดได้ต้องบอกว่าในตอนนั้นในความคิดของคริสเตียนใหม่มีความรู้สึกว่า รักที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าอยากรู้อีกอยากรู้อีกว่าเกิดอะไรขึ้นอยากรู้อีกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นดิฉันมาทบทวนตัวเองว่าตอนนี้ดิฉันอ่านพระคัมภีร์ทำไม อ่านเพื่ออะไร อ่านเพราะว่า มันเป็นหน้าที่ของคริสเตียนที่ต้องอ่านพระคัมภีร์ หรือว่าอ่านเพราะรักที่อยากจะค้นดูพระวจนะของพระเจ้า อยากรู้ว่าพระเจ้าจะตรัสอะไรกับเราในแต่ละวัน ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าหลายครั้งเรามีความก้ำกึ่งในการที่จะอ่านพระวจนะของพระเจ้า ดิฉันขอพระเจ้าที่จะให้หัวใจสดใหม่ อย่างในสมัยที่เชื่อพระเจ้าใหม่ๆที่จะรักพระคำของพระเจ้าที่จะมีใจเหมือนเด็ก ไม่ใช่เด็กที่ไม่เชื่อฟังนะคะพี่น้องแต่เป็นเด็กที่มีใจเชื่อฟัง เด็กที่ไม่มีเงื่อนไข เด็กที่ให้พระเจ้าทรงทำงานในใจง่ายๆเปิดรับพระคำของพระเจ้าอย่างง่ายๆ และหวังว่าหัวใจแบบเด็กแบบนี้แบบใสๆแบบนี้ในทางของพระเจ้าจะกลับมาฟื้นฟูใหม่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะรักพระคำของพระเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไข เหมือนดั่งสมัยก่อน การเปลี่ยนแปลงประการที่2ที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือ เราจะรักที่จะรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่2ข้อที่3บอกว่าถ้าเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ เราจะมั่นใจได้ว่าเรารู้จักพระองค์ในข้อที่1นะคะเราต้องโตขึ้นในทางของพระเจ้าเราต้องอ่านพระคำของพระเจ้า เราต้องพิสูจน์ว่าพระเจ้า เป็นจริงหรือเปล่ามีจริงหรือเปล่าแต่ข้อที่2ถ้าเราบอกว่าเรารู้จักพระเจ้าแล้วตัวเราเองต้องเป็นคนพิสูจน์ให้พระเจ้าเห็นว่า เรารู้จักพระองค์จริงๆโดยการประพฤติตามพระวจนะคำของพระเจ้า เป็นการกระทำออกมาโดยความเชื่อจริงๆที่ไม่ใช่แค่ลมปากเมื่อเป็นคริสเตียนใหม่ดิฉันมักจะถามคนที่โบสถ์คนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณว่า เราเป็นคริสเตียนแล้วเราทำอะไรได้บ้างและไม่ควรทำอะไรบ้าง เมื่อดิฉันได้รับคำแนะนำโดยส่วนใหญ่ดิฉันจะเชื่อฟังทันทีเป็นการเชื่อฟังแบบเด็กๆแบบใสๆแบบไม่มีเงื่อนไขแบบไม่คิดมากซึ่งเมื่อเทียบกับเวลานี้ดิฉันคิดมาก บางครั้งคิดมากเกินไป ประวิงเวลาเกินไปที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการเตือนจากคนก็แล้วจากพระคำของพระเจ้าก็แล้วบางครั้งดิฉันก็เหมือนเป็นคริสเตียนรู้มาก รู้มากหมายความว่ามีความรู้สึกว่า พระเจ้ายังไม่ทำอะไรเราหรอกในช่วงเวลานี้พระเจ้ามีความรักพระเจ้ามีความเมตตาพระเจ้าจะให้โอกาสแก่เราในการกลับใจพระองค์ยังไม่ตีเราตอนนี้หรอกแต่เมื่อช่วงเวลาที่เราเป็นคริสเตียนใหม่ๆเรามีความรู้สึกว่า เราไม่อยากทำอะไรที่ไม่ถูกต้องดิฉันขอพระเจ้าทรงโปรดช่วย ให้ตัวดิฉันเองได้ย้อนชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเองกลับไปในวันใสๆในวันที่เชื่อพระเจ้าใหม่ๆในช่วงเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเรายังต้องการการเปลี่ยนแปลงเรายังต้องการการช่วยเหลือจากพระเจ้าไม่ปล่อยให้ใจของเราแห้งเหี่ยวไปหรือแข็งกระด้างไป แต่ให้ใจมันยังสดใหม่เป็นใจที่ยังอ่อนอยู่ยังเด็กอยู่ ที่พร้อมที่จะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าเสมอการเปลี่ยนแปลงประการที่3ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราก็คือเราจะรู้จักที่จะรักมากขึ้นหนังสือ1ยอห์นบทที่3ข้อ14กล่าวว่า เรารู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้วก็เพราะเรารักพี่น้องผู้ที่ไม่รักก็ยังอยู่ในความตายดิฉันเป็นคน ชอบเขียนไดอารี่ เมื่อตอนที่เชื่อพระเจ้าใหม่ๆดิฉันก็จะใช้การเขียนเฝ้าเดี่ยว รวมไปกับ การเขียนไดอารี่ ว่าวันนี้อ่านพระคัมภีร์ตอนไหนได้รับอะไรบ้าง และวันนี้ไปทำอะไรมาไปเจอใครมาบ้างเมื่อเวลาผ่านไปดิฉันได้กลับไปอ่านไดอารี่เล่มนี้อีกครั้งหนึ่งทำให้ดิฉันรู้สึกแปลกใจมากว่าเมื่อตอนที่เชื่อพระเจ้าใหม่ๆทำไมเราเป็นคนมีความรักมีความให้อภัยคนอื่นได้ง่ายแต่เวลาผ่านไปอะไรมันทำให้เราตั้งกำแพงขึ้นในใจ หรือว่าตั้งเงื่อนไขในการที่จะให้ความรักหรือรับความรักขึ้นมาไม่รู้นะคะคริสตจักรเอเฟซัสเป็นคริสตจักรใหญ่ มีอายุประมาณ35ปี ซึ่งอาจารย์เปาโลได้ชมเชยคริสตจักรเอเฟซัสไว้ในสมัยก่อตั้งคริสตจักรเริ่มแรกว่าคริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรที่มีความรัก และมีความเชื่อและในหนังสือวิวรณ์ได้กล่าวถึงคริสตจักรเอเฟซัสอีกครั้งหนึ่งว่าคริสตจักรเอเฟซัสเป็นคริสตจักรที่ตรากตรำและทรหดอดทนไม่ยอมทนต่อความชั่ว เป็นคริสตจักรที่ไม่อ่อนระอาแม้ถูกข่มเหงก็ไม่ท้อถอย แต่ในหนังสือวิวรณ์บทที่2ข้อที่4ได้กล่าวไว้ว่าแต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้างคือว่าเจ้าละทิ้งความรักครั้งแรกของเจ้าบางฉบับใช้คำว่าเจ้าได้ละทิ้งความรักดั้งเดิมของเจ้า เมื่อเราเชื่อพระเจ้าใหม่ๆเรามีความจริงใจ หรือคำที่ดิฉันใช้คำว่าเรามีความใสในทางของพระเจ้าเราไม่ค่อยคิดมาก แต่เมื่อเราเชื่อพระเจ้าไปเรารับใช้พระเจ้าไป เราอาจจะมีส่วนต่างๆในการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรมีของประทานที่เพิ่มพูนขึ้น มีความสามารถที่เพิ่มพูนขึ้นมีการยอมรับที่เพิ่มพูนมากขึ้น มีการรับใช้ที่เกิดผลมากขึ้นหรือมีชีวิตที่คนอื่นชื่นชมมากขึ้นแต่สำหรับตัวดิฉันเองดิฉันต้องระวังว่า เราจะทำสิ่งเหล่านั้น โดยปราศจากความรักหรือเปล่า ในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าดิฉันจะถามตัวเองว่าดิฉันรักงาน ของพระเจ้ามากกว่ารักพระเจ้าหรือเปล่า เพราะแนวโน้มบางครั้ง ก็จะเป็นอย่างนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะคะถ้าความรักของเราถดถอยไปขอพระเจ้าเพิ่มพูนความรักดั้งเดิมของพระเจ้าขึ้นมาใหม่ เพื่อเราจะเป็นคนที่มีความรักแบบไม่มีเงื่อนไขแบบจริงใจ เหมือนอย่างที่เรา ได้เคยรักในสมัยที่เราเชื่อพระเจ้าใหม่ๆและจะไม่ปล่อยให้จิตวิญญาณของเราแห้งเหี่ยวแก่ไปแต่จะ forever young เสมอในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าการเปลี่ยนแปลงประการที่4คือ รักที่จะบอกเรื่องราวของพระเจ้า กิจการบทที่ 4 ข้อ 20 กล่าวว่า เพราะเราไม่สามารถหยุดพูดในสิ่งที่ได้เห็นและได้ยิน ส่วนตัวดิฉันเวลาไปเจออะไรดีๆดิฉันชอบบอกต่อนะคะ เพราะว่า โดยนิสัยแล้วก็เป็นคนชอบประชาสัมพันธ์ให้กับ สถานที่บางที่หรือบางแห่ง เวลาไปเจออะไรก็จะ ถ้ารู้สึกประทับใจหรือว่าชอบมากๆก็จะมาเล่าต่อให้คนอื่นฟังแล้วก็ชักชวนกันกลับไป อุดหนุนหรือว่ากลับไปเยี่ยมเยียนสถานที่นั้น อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องราวในทางของพระเจ้าด้วยเหมือนกันนะคะเวลาที่เรามาเชื่อพระเจ้าแล้ว เราได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าเราได้รับพระคุณของพระเจ้ามากมายเราได้รับการอวยพรได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า เราจะไม่เก็บไว้กับตัว เมื่อตอนที่เรามาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆเราจะมีความกระตือรือร้นที่อยากจะเห็นคนมาเชื่อพระเจ้าและใช้เวลาทุกโอกาสที่จะสามารถเป็นไปได้ในการที่จะเล่าเรื่องของพระเจ้าให้คนอื่นฟังซึ่งในความคิดตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรมากเรารู้อย่างเดียวว่าพระเจ้าดีกับเราพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเราอยากให้คนอื่นได้ยินได้ฟังได้รู้จักพระเจ้า อย่างที่เราได้รู้จักบ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปดิฉันได้ อยู่ในทางของพระเจ้ามากขึ้นได้เรียนรู้เรื่องของพระเจ้ามากขึ้นได้เรียนพระคัมภีร์ยิ่งเรียนมากขึ้นเราก็ยิ่งมีเงื่อนไขมากขึ้นในการที่จะ เล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้คนอื่นฟังหรือเราจะมีข้ออ้างต่างๆมากขึ้นในการบอกเรื่องราวของพระเจ้าให้คนอื่นฟัง ดิฉันขอพระเจ้าเปลี่ยนหัวใจที่จะกลับ ไปมีหัวใจสดใหม่ในการบอกเล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้คนอื่นได้ฟังด้วยความจริงใจด้วยตาที่เป็นประกายด้วยความหวังว่า คนที่รับฟังเรื่องราวของพระเจ้าจะมาเชื่อพระเจ้า ด้วยความรักด้วยความเชื่อแบบเด็กๆเหมือนอย่างสมัยที่เชื่อพระเจ้าใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงประการที่5คือเราจะรักชีวิตใหม่ และ ทิ้งชีวิตเก่า หนังสือ2เปโตรบทที่2ข้อ20บอกว่าเพราะว่าถ้าหลังจากพวกเขาหลีกหนีจากมลทินทั้งหลายของโลกแล้ว โดยการรู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและผู้ช่วยให้รอดของเราแต่พวกเขากลับเกี่ยวข้องและพ่ายแพ้แก่มลทินชั่วเหล่านั้นอีกบั้นปลายของพวกเขาก็กลับเลวร้ายยิ่งกว่าตอนต้นเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น พระเจ้าให้ชีวิตใหม่แก่เราแล้ว พระเจ้าจะให้เรารักชีวิตใหม่ที่อยู่ในทางของพระเจ้า และไม่กลับไปหาชีวิตเก่าอีกต่อไปเพราะในพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราทิ้งอะไรมาแล้วแล้วเราหวนย้อนกลับคืนกลับไปหามันใหม่ มันจะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม ขอพระเจ้าให้หัวใจแก่เราในการที่เราจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งในทางของพระเจ้า อีกครั้งหนึ่งที่จะบอกพี่น้องว่าไม่ใช่เด็กงอแง ไม่ใช่เด็กดื้อนะคะพี่น้อง แต่เป็นเด็กที่มีหัวใจเปิดกว้างในทางของพระเจ้า เป็นเด็กที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นเด็กใสๆที่จะให้พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหลาย เสมอในแต่ละวัน ดิฉันหนุนใจพี่น้องทั้งหลายรวมทั้งตัวดิฉันเองด้วยว่าในทางฝ่ายกาย เราก็จะไม่ปล่อยให้ชีวิตของเราโรยราไป หรือว่าหมดเรี่ยวหมดแรงไปโดยไม่ดูแลสุขภาพร่างกาย ซึ่งพี่น้องหลายๆท่านในคริสตจักร เป็นแบบอย่างในการดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ เห็นพี่น้องบางท่านไปออกกำลังกาย ไปดูแลสุขภาพ นั่นคือแบบอย่างที่ดีมากๆ ตัวดิฉันเองก็ต้องดูแลร่างกายจากเมื่อก่อนที่เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องสุขภาพมาก เดี๋ยวนี้ก็ต้องสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น เพื่อที่จะได้รับใช้พระเจ้าและเห็นสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าจะทรงทำการให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็ยังมีโอกาสในการที่เราจะไปค้นหาสิ่งใหม่ๆ พี่น้องบางท่านเคยมีความฝันว่าอยากออกไปท่องเที่ยว ถ้ามีโอกาสพี่น้องก็ออกไปท่องเที่ยว แล้วก็ ไปใช้ชีวิตอย่างที่พี่น้องเคยฝันไว้ ออกไปทำสิ่งใหม่ๆ ออกไปทำสิ่งที่ท้าทาย บอกกับตัวเองว่าเรายัง ได้อยู่ เรายังไหวอยู่ ในการที่จะดูแลร่างกายของตัวเราเองให้สดใหม่ ให้ยัง มีความกระฉับกระเฉง และดูแลหัวใจของเราให้มีความสดใสร่าเริง เหมือนเด็ก ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เราอาจจะไปหาอะไรใหม่ๆทำ ส่วนตัวเมื่อแม้ว่าจะมีอายุมาประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็อธิษฐานพระเจ้าว่าเราจะมีอะไรได้บ้างที่จะขยายความสามารถของเราไปได้มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนตัวก็ เพิ่งหัดตัดต่อวิดีโอได้ไม่นานมานี้นะคะ เพิ่งหัดบังคับโดรน แล้วก็หัดทำ หลายๆอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต หัดทำนา หัดทำการเกษตรนะคะ ซึ่ง ก็ดูว่า ชีวิตของเราอะไรที่เรามีความฝัน มีความต้องการที่อยากจะทำ ก็ สนับสนุนหนุนใจพี่น้อง ว่าเรายังไม่แก่เกินไปที่เราจะเริ่มต้นใหม่ ยังไม่แก่เกินไป หรือยังไม่อายุมากเกินไปในการที่จะทำสิ่งใหม่ๆ แต่ในฝ่ายวิญญาณก็อยากหนุนใจตัวเองและหนุนใจพี่น้องว่าเรา ไม่คิดว่าตัวเราดีพร้อมแล้ว หรือเราไม่คิดว่าเราไม่สามารถขยายศักยภาพ ไปได้มากกว่านี้แล้ว หรือเราไม่คิดว่าเราไม่สามารถขยาย การเติบโตในทางของพระเจ้าไปได้มากกว่านี้แล้ว เรายังสามารถเติบโตไปในทางของพระเจ้าได้มากกว่านี้ เรายังสามารถที่จะ รู้จักพระเจ้าได้มากกว่านี้ เรายังสามารถที่จะรักได้มากกว่านี้ เรายังสามารถที่จะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าได้มากกว่านี้ และเรา ก็จะสามารถนำคนรุ่นใหม่ๆในการที่จะรักชีวิตใหม่ในทางของพระเจ้าและไม่หันกลับไปหาสิ่งเก่า อีกนะคะพี่น้องเราต้องเรียกความสดใหม่ความรักความสดใสความจริงใจความตื่นเต้นความกระตือรือร้นที่จะรับใช้พระเจ้าให้กลับคืนมาให้ได้ให้เหมือนกับตอนที่เราเชื่อพระเจ้าใหม่ๆรักพระเจ้ายังไงให้รักพระเจ้าอย่างนั้นคืนกลับสู่ความรักดั้งเดิมของพระเจ้า ขอพระเจ้าให้กำลังแก่เราสดใหม่ทั้งกำลังกายและกำลังใจ ที่จะเดินตามพระเจ้าที่จะรับใช้พระเจ้าเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังต่อไป เป็นแบบอย่างให้กับผู้คนต่อไป ให้เราร่วมใจอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การเตือนของพระเจ้าในชีวิตของข้าพระองค์ พระคำของพระเจ้าในวันนี้เตือนข้าพระองค์โดยตรง พระคำของพระเจ้าในวันนี้ สอนข้าพระองค์โดยตรง ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์จำเป็นต้องเติบโตขึ้นในพระคำของพระเจ้ามากขึ้น ข้าพระองค์จำเป็น จะต้องมีความรักมากขึ้น ข้าพระองค์จำเป็นจะต้องพิสูจน์ ความเชื่อ การรู้จักพระเจ้าโดยการกระทำตาม พระคำของพระเจ้ามากขึ้น ข้าพระองค์ยังจำเป็นที่จะต้องประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้ผู้คนทั้งหลายได้รู้จักมากขึ้น ขอช่วยข้าพระองค์ที่จะรักชีวิตใหม่ในทางของพระเจ้า มากขึ้นและมากขึ้น ที่จะไม่หวนกลับสู่ชีวิตเดิมอีกต่อไป ขอคืนความสดใหม่ให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เห็นการงานของพระเจ้าได้ถูกแผ่ขยายออกไป และร่วมในการงานนั้นอย่างชื่นชมยินดีและมีพลัง ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะพี่น้อง